อ้อน่ะ คือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
คำแพง เดี๋ยวมันสิผิดคายอ้อเดะ
บางเทื่อสิ่งที่เราแนมบ่เห็นก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ
เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้ เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
ยอมรับซะว่ามึงกับกูคายอ้อ
คำแพง
เขาเชื่อกันคนละแนวแล้ว
นอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อม
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี พลังเงียบ ทุกทุกคน ด้วยนะจ๊ะนะครับ ขอบคุณ ทุกๆยอดการกดติดตามนะครับ ทุกๆยอดการรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ นะครับ สี่วัน ทะยานสู่ห้าสิบล้านยังไงครับอันนี้ สี่มือทะยานสู่ห้าสิบล้านคือหยัง ภาพยนตร์คายอ้อครับนะ นะวันแรกนะครับเขาใช้มือแรกสิบเจ็ดนะครับไล่ได้ทะลุไป หก จุดห้า ล้านเห็นบ่ เอิ้นว่า เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ใหม่ มาแรงด้วยนะครับติดมาแรงหนังใหม่ นะล่าสุดกะเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะก็คนก็ยังชุกชุมก็ยังให้ความสนใจ ไปเบิ่งแบบบ่ขาดสายตอนนี้เข้าฉายได้สี่วัน สี่วันก็คือมือมือวานที่ผ่านมาวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ ยอดรายได้ก็พุ่งไปที่ห้าสิบล้านแล้ว นะครับนะ และที่นี่ ที่ผมมาบอกคืออย่างเตีย นะครับอย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนอ่าหลายๆก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชะลอเดี๋ยวก็ซาลง อ่าอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้คนที่เขายังไม่ไปดูก็เยอะ แต่อีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมครับว่าช่วงสัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ปลายเดือนนะสัปดาห์ปลายเดือนไม่พอนะครับ สัปดาห์หน้าหยุดยาวเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับหยุดยาววันอะไรครับ วันจันทร์ วันจันทร์คือวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับรัชกาลที่สิบนะครับฉะนั้นแล้วหยุดยาวสามมือนี่ ถึงบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะผมบอกเลยว่าแตะร้อยล้านได้แน่นอนสำคัญคือสิแตะตอนไหนแค่นั้นเองนะครับนะแล้ววันนี้ผมเหลือบไปเห็นนะไปเห็นช่องต่างๆ ไปเห็นอะไรต่างๆเออแบบว่าอ่ารีวิวอ่าไปเห็นช่องทางต่างๆ ไปเห็นช่องของนักรีวิว หรือไปเห็นอ่าบรรดาแพลตฟอร์มของอินฟูหลายๆคนมารีวิวนะครับอ่าบางคนก็ธรรมดาครับ หนังเนาะเสียให้มันถูกใจทุกคนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ได้แบบ เราจะมาคาดหวังว่าเขาจะถูกใจทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าแต่ละคนมันมีเขาเรียกว่ามีรสนิยม มีอรรถรสในการเบิ่งต่างกัน ผมก็เลยอยากสิมาบอกในส่วนของผมคือหนึ่งนะคุณคุณคาดหวังอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ผมถามผมถามก่อนเลย ก่อนที่คุณจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณคาดหวังอะไรนะถ้าคุณสิมาคาดหวังว่าคายอ้อเป็นหนังผี ต้องเห็นผีตลอดจบ ผมบอกเลยจบ เพราะอย่างอาตามจริงถามว่าเรื่องนี้มีผีไหมมี ผีเนี่ยมันมี แต่ว่ามันไม่เป็นหนังผีจ๋าเข้าใจปะคำว่าผีจ๋าคือแบบว่าแบบทุกฉากต้องมีผีตลอดต้องหลอนตลอดมันว่าแมนครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพยนตร์คายอ้อมันก็ชื่อภาพยนตร์มันก็บอกคายก็คายก็คือเครื่องไหว้คำว่าอ้อก็คือคาถา ฉะนั้นแล้วคายอ้อเมื่อเอาเอามารวมกันมันก็จะเป็นการเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธีนะครับพิธีพิธีไหว้ไหว้ครูพิธีสักการะอ่าแล้วก็มันเขาเรียกว่าคายอ้อคายอ้อนี่คือเป็นเป็นเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรม ความเชื่อของคนอีสานนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะตัวเรื่องนะครับมันก็มันก็ย่อมที่จะไปออกในพล็อตที่แบบว่าเป็นการแบบว่าเคลื่อนว่าเป็นการอ่าเสนอในแนวของความเชื่อของคนในอ่ากลุ่มแบบว่าเป็นคนทำธุรกิจเกี่ยวกับหมอลำการแสดง คือคนอีสานบ่แม่นแค่มีแค่หมอลำครับ ทุกๆอย่างมันเป็นมันมีพิธีกรรมมันมีพิธีการไหว้เบิดแม้แต่แม้แต่ชาวนาสิเฮ็ดนาเนี่ย เขาก็มีการไหว้พระแม่ธรณีคือกันก่อนสิลงมือเฮ็ดนาเนี่ยอ่าให้ผลผลิตดีให้น้ำให้ให้น้ำมีอย่าให้จั่งซี้นะคือแบบว่าเฮ็ดให้ผลผลิตออกมาดีก็มีการไหว้ตลอดครับฉะนั้นแล้วมันเป็นความเชื่อของคนอีสาน แล้วบัดนี้ในลักษณะของที่เสนอคือมันเป็นการการเฮ็ดอ่าในส่วนของวงหมอลำแม่นบ่ฉะนั้นแล้วเมื่อมันมีเมื่อมันมีสิ่งที่สักการะแน่นอนว่ามันย่อมมีข้อห้าม ฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขามาเสนอในแนวที่แบบว่า คนที่ทำตามก็ได้ดี แต่คนที่ทำผิดข้อห้ามก็ย่อมมีอันเป็นไปเห็นปะฉะนั้นแล้วนะครับเนาะถ้าคุณจะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วซุมเจ้าสิคาดหวังว่าต้องมีผีเป็นหนังผีแบบมีผีทุกฉากมีผีหลอกผีหลอนทุกฉากจบคุณจะผิดหวัง แต่ถ้าคุณจะไปมองว่าอยากเปิดใจรับว่าวัฒนธรรมของหมอลำเขาเป็นยังไง ความเชื่อของหมอลำเขาเป็นยังไง อันนี้คุณก็อาจจะเขาเรียกว่าคุณก็อาจจะพอใจในระดับหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าอ่าแล้วที่อีกอย่างหนึ่งที่ผมทิ้งท้ายทิ้งท้ายไว้คือว่าแน่นอนว่านะครับ สุดท้ายแล้วมันเป็นความเชื่อนะถ้าคุณบ่เชื่อก็บ่มีใครห้าม ไม่มีใครบังคับคุณเชื่อได้ ฉะนั้นแล้วนะครับอย่าเชื่อคำบอกผู้อื่น จนกว่าสิได้เห็นโดยตาเจ้าของนะครับ หาเวลาไปดูนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ หาเวลาไปเบิ่งนะครับอย่าไปเชื่อปากผู้อื่นนะปากผู้อื่นบอกบ่อย่าไปเชื่อครับ ต้องพิสูจน์โดยตาเจ้าของอย่าเชื่อนะครับเอาละครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ